ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
ลงฟ้าอีกสักรอบไหมลุง ไปเลยลุงลงเลย ลงลงลง พอเราลงถึงก่อนเว้ย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ลงก่อนได้ก่อน จะได้ยินไหม โอ้ยบนฟ้าเต็มเลยอะ
ได้ปืนแล้ว
โอ้ยมันได้ปืนก่อนอีกแล้ว โอ้ยลุงมันติดกล้องอะไรวะ คนดีคนเดิมไปอีกแล้วลุง
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย หน่อย ไปซะเรียบ อือ ในที่สุดก็จะได้เกิดสักที ใครหล่อชุบหน่อยใครหล่อชุบหน่อย ได้แต่ เอ็ม สิบสี่ อะลงมาก็ได้แต่ เอ็ม สิบสี่ อะ แล้วมาทำอะไรอะ
พบศัตรูแล้ว
หมดตี้ เดี๋ยวแต่เหรียญให้เดี๋ยวแต่เหรียญให้ ได้แล้ว ลุงผมมีประโยชน์แล้วนะลุงชุบเพื่อนแตะเหรียญให้เพื่อน ไม่มีใครเปิดไมค์เลย ใช่ ลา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  ผมผมลองได้แค่นี้พอเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงเขา ใช่ช้างช้างน้อย ช้างน้อยพี่เคยเห็นหรือเปล่า
ของอยู่นี่
ลุงจะมาขี้ตั๋วผมอย่างนี้ไม่ได้นะลุง
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
อุ้ย บี เอส เอส
พบศัตรูแล้ว
กำลังขึ้นลงกำลังขึ้น ผม ชุดสาม ผมกำลังขึ้นเอามัน
ขอของหน่อย
ลุงกดตายเลยไหม กดตายกดตายกดตาย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ป้ายไหนอะลุง อ๋อ ที่ที่กากอยมันขึ้นไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมลุง ได้ครับลุง ได้กระสุนแล้วครับ ของพิเศษลุงจะได้สี่ร้อย อย่าหาทำนะลุง เดี๋ยวผมเอามันเองผม <laughs> เตรียมตัวเด็ดได้เลย ว้ายตายแล้ว ตายแล้วว้ายชุบหน่อยชุบหน่อยลุงลุงลงมาหน่อยลุง ลุงโดดลงมาเลยลุง ที่เบอร์สองสเลียบสเลียบชุบหน่อยสเลียบสเลียบชั้นหมดชุบหน่อย
เจ็บสองดาวหนึ่งครับลุงครับ เหลือตัวเดียวลุง
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเราจะตายแล้ว
Double kill.
ลุงระวังอำเผื่อมีตัวดีดมาอีก
ใจเย็นใจเย็นมันดีมามันก็เสร็จลุง
เพราะเมื่อกี้ผมโดนหลอยผมโดนหลอย
ขอบคุณนะ
ตอนดีดมา
มันเป็นแผนครับตะบอลมันเป็นแผนครับ ลุงแกล้งดาวเฉยตัวนี้ โดดไปโดดไปโดดไป
เฮ้ยลุงตีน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  ไหนอะ
ดาวดาวดาว
Triple kill.
บั้มระเบิด
เยี่ยมเลย
เป็นไปตามแผนด้านล่างตัวหนึ่งด้านล่างตัวหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมีตัวมีตัวขี่รถมา อ้าวซัดเรียบ อุตส่าห์ยิงตั้งนาน เม็ดเดียวจอดใช่ไหมซัดเรียบ มีใครเอาชิปอัปเกรดไหมชิปเยอะเกิน
ของแท้ครับมัน
มีหกพันอัน
เป็นไปตามแผนครับ
ลุงเพิ่งเป็นไปตามแผน เนี่ยลุง ยิงมันตั้งเยอะอะดูดิ
Quadra kill.
เยี่ยมเลย
ลุงรอด้วยลุงลุงลุง ลุง ขึ้นไปได้ ไปไปไป go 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 home go home กลับบ้านกลับบ้าน
ตึงจัด
go home เลยลุง go home ที่จะ go home ลุงขี่ตำได้ไงอ่ะลุง เอ๊ะนั่นมันใครน่ะ แขกที่ไม่ได้ต้อนรับมานาน
ตึงจัด
เฮ้ยไม่ตายสักทีอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
กว่าจะตาย เมื่อกี้ลูกซองยิงไอตัวเดียวโอ้ยโอ้ยเยอะลุงลุงไอ้รถชอบยิงผม เฮ้ยลุงอย่าเก็บศพมันนะ เดี๋ยวลุงชุบหน่อยลุง ลุงมาชุบตัวเอง สัตว์เรียบ วี เอส เราสัตว์เรียบ
ใจเย็นๆขอบคุณนะ
สัตว์เรียบเอามัน ชุบไปเลยชุบไปเลย
ซ้ำไม่ได้โทษทีโทษที
เฮ้ยระวัง
อ๋อไม่ใช่ครับมันติดมันมันติดเสาพอดีซ้ำไม่ได้ทีนี้
ชี้พี่สัตว์พี่สัตว์เรียกโคตรตึงเลย เอ้ากำลังชมมันมันเลยอะลุง ตามมาแล้วจ้ะพ่อหนุ่ม บนบนบนเขาอีกลุงบนเขา ไอตัวที่มันหลอยลุงมันตายแล้ว ตามให้หน่อยลุง ขึ้นมาเอาช่วยหน่อยจานเก็ตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ บนนี้เลยตามมาตามมา ช่วยลุงช่วยลุง เดี๋ยวผมอ้อมช่วย จัดลุงหน่อยละ มันไม่ตายลุง กว่าจะตาย
ขอบคุณนะ
เออบนเขามาอีก
เรื่องวุ่นวุ่นเรื่องวุ่น หาเตียงก่อน
ของของวัยรุ่น
ดันเลยดันเลย
อาร์พี จี อุ้ยหลังมาหลังมาหลังมา ไม่มีไอ้วอดันลุง เฮ้ยลุงลุง ไอ้วอไม่มีไอ้วอไม่มี
ขอบคุณนะ
ลุงมีปืนยิงยาแม่ลุง ให้หน่อย เฮ้ยจะยิงยาให้ก่อน
ใช่ใช่
ระเบิดมา
ตาแต่แต่
อุ้ย ช่วยด้วยลุง
อยู่ตรงเบอร์สามมีอีกตัวหนึงครับผมน่าจะสองตัว
พบศัตรูแล้ว อยากได้เงินซื้อไอเทม
ทำไมเหรอ ทางมังตา สังคังมังตา แป๊บนึงลุงรอพันยาก่อน
ช่วยเบอร์สามได้ไหมลุง ตัว ไม่ไม่ตัวนะ นะ
ครบอยู่ลุงครบอยู่สวน
Dominating.
เข้าเลยโดนไปร้อยยี่สิบก่อแตก
เบอร์สาม ระวังก่อนเลยแต่ ตัวนะขวาขวามันช่วยอยู่ไอ้บอกข้างหน้าเลย อ่ะไม่ได้ยิน สามตัว
ไม่ง่วงไม่ง่วงล่วงนี่ครับทีนี้
สองตัว
แต่ตัวเดียว
เดี๋ยวหนึ่งแล้วอยู่ข้างอยู่เมื่อกี้เลยข้างหลังอ่ะ มาแล้ว
จะเป็นลุง จะเป็นไอ้นี่สไลด์ท็อปจักรยานลุง นะโมพุทธายะ ไม่เอาลุง ระดับนี้แล้ว เอาดิ เล่นไฮไลท์ก่อน ขอเล่นไฮไลท์ก่อน เกือบหลับแต่กลับมาได้